มาเด้อพี่น้องตัดผมนำกัน หัวหนึ่งบ่แพงดอก หัวละสองซาว ตัดผมกันไว้ ตัดผมด่วนน่ะ หาช่างเขาก็พอ หัวละสองซาวพี่น้อง หัวละสองซาว บ้านโคกกลางนะครับเด้อ บ้านโคกกลางเด้อ บ้านพ่อไพฑูรย์นี่ล่ะ บ่แพงดอก มาโลด
เจ้าทรงใดล่ะ ทรงเฝ้าบ้านบ่
เอาทรงตามใจช่างครับ เอาทรงตามใจช่าง
ว่าแม่นทรงเฝ้าบ้าน
ทรงเฝ้าบ้านก็สิเอาอยู่นี่ล่ะ สิทรงเฝ้าบ้านเดี๋ยวเบิ่ง มาโลดครับ มาโลด บ้านซื่อๆ ดอก ตัดผมงามอยู่
ทรงตามใจช่างบ่
ไว้ตอนบ่ายมื้อไปหาช่าง สามมื้อสี่มื้อบ่เห็นแม่บ่มีช่าง
ช่างก็อย่าตัดงามเลยเด้อ มันตัดดูมันหยาม จักสิงามคือสิโปก บ่ช่างก็ฟ้าวไปเลี้ยงงัว
มันโปกมันโป่งนี่ดอก ผมบ่ยากดอก คนหัวล้านที่เมืองบ่โป่ง เอา ไปเชื่อผมเด้อครับ ผม